สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ คุณได้ หก ดาบกลับหัวส่วนเขาเป็น The Empress นะคะ ช่วงนี้บรรยากาศไม่ดีโดยเฉพาะวันนี้นะคะ พยายามอย่าทะเลาะกันดีกว่านะคะ อย่าขัดแย้งขัดใจกัน เพราะว่าถ้ามีการทะเลาะเนี่ย มันอาจจะส่งผลถึงขั้นทำให้ต้องมีการบอกเลิกบอกลากันได้เลยนะ คุณก็จะรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อนะคะ หกดาบขึ้นมากับหัว เขาก็รู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอะค่ะในความสัมพันธ์ อาจจะรู้สึกว่าคุณไม่รักเขาแล้ว หรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงดีกว่านะ การทะเลาะนะคะ แล้วก็มีไพ่ Love Yourself First ตรงนี้ก็หมายถึง เอ่อ ควรจะอยู่ห่างๆกันค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเอง หาความสุขใส่ตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ จะเป็นแค่คนคุยหรือว่าจะเป็นแฟนแต่งงานกันแล้วก็ตามนะคะ อยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะ มีพลังงาน A year from now นะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือว่าตั้งความหวังไว้เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จนะคะ ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องความก้าวหน้าด้านอื่นนะคะ ในชีวิตด้วยก็ได้นะ